Oh my god ในที่สุดฉันก็ได้เล่น skin ซากุระครั้งแรกในชีวิตสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้999อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับเทศกาลลองเล่นตัวใหม่ที่ไม่เคยเล่นนะคะเผื่อเราจะได้เจอลูกรักคนใหม่อะไรยังไง แล้วก็แน่นอนค่ะซินดี้ไม่เคยเล่นเลยตัวเนี้ยชื่ออะไรอะคาเลอาแต่เหมือนเคยเห็นคนในทีมเขาเล่นอะนะ feel แบบจับทุ่มซูโม่อะไรอย่างเงี้ย ไปเลยกันเลยค่ะ ในตอนนี้ซินดี้มาในตำแหน่งโรมมิ่งนะคะ ไปกันเลยซากุระฉันเลือกแก โกมุโกโมโนะเอ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง ไหนดูซิตัวมันทำอะไรได้บ้างยังไงอะ skill 2พุ่งเข้าไปฟึบ skill 1ต่อยพื้นโชว์ไปหนึ่งที แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่สนใจซินดี้พร้อมที่จะวิ่งเข้าป้อมไปอ้าวพี่กลับมาคุยกันก่อน โอ้โอ้โอ้ไม่คุยไม่คุยด้วยแล้วค่ะ จะสู่ขีดในวันที่ดื้อแล้ว <laughs> ขออนุญาตกลับบ้านด้วยเฮลิคอปเตอร์ ฮัลโหล สวัสดีเว็กซาน่าแกคิดว่า skin ของแกมันสวยมากปะ
สวยมากสวยกว่าแกหลายเท่าด้วย
โอเคค่ะ skin มันสวยกว่าเยอะจริงๆล่ะ <laughs> มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเว้ยตอนสมัยซินดี้เรียนม.ต้นใช่ไหมฉันน่ะไปแอบปลื้มรุ่นพี่คนนึงเขาวาดรูปสวยมาก แล้วฉันน่ะก็แอบชอบผลงานของเขามาตลอดอยู่ดีๆวันหนึ่งพี่เขาก็ทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันตกใจตอนนั้นฉันนั่งอยู่ที่โรงอาหารใช่ไหมแล้วมีพี่คนเนี้ยเขาก็วิ่งตัดผ่านไปแบบท่าเนี้ยท่าเหมือนนารูโตะเลยอะคือฉันอึ้งมากแบบมันมีคนวิ่งแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยเหรอวันเนี้ยไม่คือตามหลักวิทยาศาสตร์ไงมันเป็นการทำให้ร่างกายของเรารู้ลมมากขึ้นเวลาวิ่งมันก็จะได้วิ่งแบบปลออะไรไงปลอโอเค
แต่ คือ
น่าจะเป็นอย่างที่อลิซาเบธบอกนั่นแหละเพราะว่าพี่คนนั้นน่ะเขาวิ่งปลอเลยแต่ว่าเฮ้ยเมื่อกี้เห็นช็อตเมื่อกี้เปล่าโอ้โหใครดูมวยปล้ำป้าสู้เพรกแต่ตอนนี้ขอเพรกไปก่อนนะคะโดนรุม เนี่ยพี่อ้วนดึงใครไม่ดึงมาดึงซินดี้ <laughs> สมน้ำหน้า เฮ้ยแต่เอาดีเล่นไปเล่นมาเริ่มติดใจแล้ว คือไม่ใช่อะไรหรอกเป็นคนชอบความรุนแรงไงซินดี้แกมันเป็นพวกโรคจิตพวกซาดิสก็เจอจับทุ่มเขาให้เลยเบิ้งบอกเลยนะคะจังหวะนี้มีลงไปคุยกับไส้เดือน และตอนนี้ฉันน่ะนึกสภาพจิตใจของฝั่งตรงข้ามออกเลยเวลาที่มันโดนล้อมหน้าล้อมหลังแล้วต้องยืนขมิบอยู่ในป้อมแบบนั้นน่ะแกไม่รอดแล้วล่ะ ขำและยาวขนาดนั้นวะ เฮ้ย นี่สินะที่มาของคำว่าขำจนคิดเพื่อนๆค่ะซินดี้มีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบแบบว่าช่วงนี้ซินดี้ต้องพูดช้าๆนิดนึงนะคะ พอดีไปหาหมอมาแล้วหมอเขาบอกว่าซินดี้มีปัญหาเรื่องปอด
Oh my god เป็นอะไรบ้างไหมอะซินดี้อลิซาเบธเป็นห่วงนะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงตัวเองนะคะก็คือหมอบอกว่าฉันเป็นโรคปอดแหกไงแบบ แอบชอบเธอแต่ว่าไม่กล้าบอก แต่ถึงแม้ว่าเกมนี้ฉันจะจับซูเพกไปตั้งหลายตัวแล้ว จนสะเทือนไปถึงนรกชั้น 7 ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีวี่แววว่าจะเข็ดกันบ้างเลย แถมทีมเราเนี่ยก็ดูจะเสียป้อมกันไปแบบแตกแตน แต่แล้วไงใครแคร์เกมนี้เขาเล่นเอาสะใจกันล้วนๆอยู่ละ จริงค่ะเกมนี้ใครเขากันป้อมกันเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามกันด้วยนะ โอเคค่ะ เมื่อเราเสร็จจากภารกิจหลักแล้วก็มาตีป้อมตรงนี้แบบสบายใจ แต่ก็อย่าลืมที่จะตบตีกับคนกันต่อแบบว่าเจอใครก็ใส่หมดยกสดให้หมดลำแต่ตอนนี้ฉันยืนขำเพื่อนของเราโดนดึงไปตบคาป้อมละจ้า แล้วซินดี้ทำอะไรต่ออ่ะโอเคค่ะก็ตายพร้อมกับเพื่อนค่ะป้อมไปเลยเอาไว้มาให้คะแนนฮีโร่ตัวนี้กันดีกว่านะคะหลังจากที่เล่นแล้วเนี่ยความรู้สึกแรกรู้สึกว่ามันสะใจดีค่ะเอางี้นะคือวันไหนทะเลาะกับผัวมาเนี่ยคือเล่นตัวนี้เลยมันแบบมันใช่อ่ะเหมาะสำหรับหญิงสาวเอล20ที่พร้อมที่จะระบายอารมณ์เป็นที่สุดถึงแม้ซินดี้จะไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้เลยเรื่องนารูโตะแต่ก็รู้สึกโดนตกจาก skin ซากุระตัวนี้นะคะก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ดี skin เลิศ skin สวยเอาไปเลยค่ะ10คะแนนเต็มถ้ามีโอกาสวงเล็บทะเลาะกับผัวดิฉันจะกลับมาเล่นตัวนี้ระบายอารมณ์แน่นอนแต่ตอนนี้ขอระบายอารมณ์กับพี่อ้วนฟรังโก้ก่อนเลยจ้ะจะดึงกันให้ได้เลยใช่ไหมแบบว่ากระเทิบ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 เก่ามาสิอันเนี้ยถ้าไม่มีใครกันบ้านกันช่องแล้วพวกเราก็ลัดเลาะกันไปตามสูตรไงสูตร Mobilelegends Bang Bang
เฮ้ยอะไรอะไรสูตรอะไรไหนกระซิบบอกกันหน่อยสิ
คือรู้แล้วเหยียบไว้เลยนะอลิซาเบธสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่ชาว Mobile Legends เนี่ยเขาพร่ำสอนกันมารุ่นต่อรุ่น สูตรที่ว่านั้นก็คือบวกไปก่อนเลยชนะ fight เดี๋ยวอะไรอะไรก็ตามเองเช่นป้อมเช่น object ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากการบวกกันระเบิดระเบ้อก่อนเพราะฉะนั้นทำตามนี้
โอเคค่ะเชื่อแล้วค่ะคุณพี่
ตุยคาบ้านเลยนะแต่ก็อย่าไปเขินอย่าไปมีอาการคือเราเป็น roam ไงตามสโลแกนคือ roam จะตุยกี่ตัวก็ได้
อ๋อใช่แล้วจริงค่ะถ้าไม่เสียสละชัยชนะก็ไม่เกิด
แหมอลิซาเบธพูดอีกก็ถูกอีกเพราะฉะนั้นนี่ค่ะทุ่มไปเลยเฮ้ยมันพุ่งเข้าบ้านไปแล้ว
เฮ้ยฉันว่าเริ่มไม่น่าจะใช่แล้วป้าคนในทีมมองหน้ากันแล้วเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ตัวมาหน่อยเพราะเราเล่นแบบสบายใจ
อ๋อใช่คนดูไม่ถือสาหรอกก็เราบอกแล้วไงว่าเราเล่นตัวนี้ครั้งแรกในชีวิต
แล้วบักฟังโก้อ้วน100 โลนี่ก็ดึงฉันไปหยุดได้
เดี๋ยวพวกนี้เขาไม่หลาบจำนะน้องนะไง
บอกไว้ให้เลยนะถ้ามันดึงฉันไปอีกตัวหนึ่งอะรับรองแกจบเห่แน่
จริงแม่แต่ตอนนี้คลิปเข้าบ้านแล้วไปเคลียร์คลิปก่อนปะ
อะเคลียร์แล้วเรียบร้อยมาสะสางกันต่อให้มันสิ้นซาก
ซินดี้ได้ข่าวว่าตอนนี้ที่แกทำคลิปอยู่เนี่ยแกอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะฉันทำงานที่โรงแรมนี้เลยล่ะแบบI love my job ไหม
OMG ได้ข่าวว่าไปเที่ยวหอบงานไปทำด้วยเหรอขยันสุดๆไปเลยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าฉันรักคนดูไงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้ได้นะคะแล้วก็อยากให้ซินดี้หัดเล่นตัวอะไรอีกเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันแล้วเย้และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบซูโม่ซูเพรก ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ skin ซากุระหรือว่า skin สวยๆเลิศๆนะคะสามารถไปเติมเกมได้เลยกับ Richman Shop Richman Shop No1เรื่องการเติมเกมร้านค้าชั้นนำที่รับเติมเกมมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Mobile Legends Bang Bang ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี1แถม1และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด 25% และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลายใหม่ช่องทางการเติมผ่าน s p Later ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น เฮ้ย skin นี้สวยมาก oh my god จูซินเนี่ยเป็น mage ตัวแรกเลยนะคะที่ซินดี้หัดเล่นแล้วบอกเลยว่าตัวลูกรักค่ะตัว main เลยฉายาอีเจส่องกบนี่มันมีที่มาที่ไปนะคะไม่ใช่มาแบบเล่นๆแล้วความเดินรถเดินเชิดประหนึ่งว่าชาติที่แล้วฉันเกิดเป็นนกกระยางไงพวกกบหน้าหนอนพวกนี้มาให้ฉันส่องกบซะดีๆมานี่ก็จัดไปก่อนเลย first blood แบบยั่วๆส่องเข้าไปอีกส่องเข้าไปอีกแต่ว่ายังงูเห่าตัวอ้วนเนี่ยมันแหวงกัดฉันไงดึงฉันไปหวังว่าให้ป้อมมันตีละสิแหมถ้าไม่ติดว่ามัน flick นะมันตุยไปละแต่ว่าตอนนี้ฉันหมดบ่อแบเลยค่ะขออนุญาตไปก่อนได้มาแต่ว่ามันน่ามากเลยอะดูดิและอะไรเยเฟนนีอย่ามาทำเจอนะเดี๋ยวมาแล้วมาใหม่แต่คราวนี้ฉันจะกลับมาเพื่อกำจัดเยอ้วน100 โลตัวนี้มาส่องกบแล้วก็ดึงออกมาหนักเหมือนกันนะเอาอีกดึงอีกดึงอีกโอ้ยมันดึงไม่โดนแต่ว่ายายชะนีมือแมงมุมตัวนี้มันมาจากไหนคะโอ้ my god อย่าค่ะอย่าค่ะเจอฉันจุกหลบไงจุกหลบเด็กอะ เอางี้นะถ้าลวงไม่คมก็ต้องนอนดมยาปะคะมันหลุดรอดไปได้ว่ะแต่ตาหน้ามันไม่รอดแน่ บาดเลือดแคนมากเวอร์คือแคนมากปะไปต่อแหลกกันค่ะมีอะไรให้เล่นบ้างคะต้องเล่นบนอ๋อมีน้องปลาหมึกเบนโตะอยู่1 EA หนูจ๋าไปไหนจ้าออกมานี่ออกมาคุยกันก่อนมามาไปไหนจ้าไปไหนจ้าเอาออกมานี่เอามานี่ <laughs> คือโหดไปปะเอาดีแต่ยายเฟนนีนี่จะมาหาแสงหาซีนอะไรตอนช็อต2จ้านี่หนูจ้าถ้าหนูเลิศจริงอะหนูต้องโหนให้คมกว่านี้นะคะครีครีแต่เอาดีไม่คอมเมนต์ skin นี้ก็ไม่ได้คือแบบแกมันสวยมากไม่แน่ใจว่าแจกฟรีหรือเปล่านะแต่ถ้าแจกฟรีแล้วมันลดขนาดนี้อ่ะแกทำถึงและยายนานาคืออะไรฉันรีวิว skin อยู่จ้าอย่ามาเจอเนาะนางเด็กเนี่ย skin เนี้ยสวยมากเอาไปเลย10คะแนนเต็มและในขณะที่อีเจซองกบของฉันกำลังเดินเล่นเล่ตัดเตะพเนจรยายเฟนนีลูกลิงข้างเนี่ยก็พยายามที่จะมาหาแสงหาซีนแต่ว่ายายฟังโก้นี่ก็แอบมาแจมแบบแอบแอบได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกัน นี่นะคะเอาให้สลิงระเบิดจำไว้ สวยมากเลิศมากทำถึงเอาไว้มาให้คะแนนฮีโร่กันดีกว่านะคะเนื่องจากว่าตัวเนี้ยซินดี้หัดเล่นมาตั้งแต่ตอนมาเล่นเกมนี้แรกๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวมันเนี่ยเรียนรู้ง่ายมากแล้วก็แอบโหดแอบเก่งถ้าถามถึงว่ามันอยู่ที่อะไรเก่งมากไหมอะไรไงฉันนะไม่มีความรู้หรอกนะแต่ว่าถ้าถามคนที่มีประสบการณ์การเล่น3เดือนน่ะฉันก็บอกว่าตัวเนี้ยคือ mage อันดับต้นๆแนวหน้าของประเทศไทยแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไปไม่รอดละ <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะค้านแบบว่าเฮ้ยพี่มันยังมี mage ที่โหดมากกว่านี้นะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเดี๋ยวซินดี้จะไปลองพิสูจน์ดู ว่ามันโหดจริงอย่างที่พวกเพื่อนๆบอกกันหรือเปล่าหรือว่าแค่แอบแอตุ๊กแกผีไปวันๆ
จริงค่ะแต่ว่ายายเจส่งกบคะแกจะถลายหน้าเข้าไปเพื่อ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะเอาไว้เจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
Victory!